เรื่องมันเริ่มจากวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งที่ชอบลองของ ชอบเรื่องผี พวกเขานัดกันไปบ้านร้าง บ้านที่เคยมีข่าวว่าเด็กหายตัวไป ในบ้านหลังนั้นมีห้องเด็กเก่าๆอยู่ชั้นบน ทุกคนรู้ว่ามันไม่น่าเข้า แต่ก็ยังฝืนขึ้นไป พวกเขานั่งล้อมวงกัน หัวเราะ เล่นมุก เหมือนไม่มีอะไรน่ากลัว จนจู่ๆมีสมุดบันทึกเก่าหล่นลงมา เปิดค้างอยู่ที่หน้าหนึ่ง เขียนไว้สั้นๆว่า เราเล่นเกมผ้าเช็ดหน้า ทุกคนยังไม่ทันเข้าใจ ไฟในห้องก็ดับลง พอไฟฉายเปิดขึ้นมาอีกครั้ง เพื่อนคนหนึ่งหายไป ไม่มีเสียง ไม่มีร่องรอย เหมือนเขาไม่เคยนั่งอยู่ตรงนั้นมาก่อน และตอนนั้นเอง ทุกคนเริ่มเห็นว่ามีผ้าเช็ดหน้าวางอยู่ข้างหลังใครบางคน ไฟฉายดับ เปิดขึ้นมาอีกที คนที่มีผ้าอยู่ข้างหลังหายไปอีก เกมเริ่มเดินต่อ เหมือนมีใครบางคนกำลังเล่นกับพวกเขา ผ้าเช็ดหน้าถูกวางสลับไปทีละคน ทุกครั้งที่ไฟดับจะมีคนหายไปหนึ่งคน จนเหลือแค่คนสุดท้ายนั่งอยู่คนเดียวในห้องนั้น ตัวสั่นไม่กล้าหันหลังไปดู ไฟฉายดับลงอีกครั้ง และผ้าเช็ดหน้าก็ถูกวางไว้ข้างหลังเขา เรื่องจบลงตรงนั้น ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นต่อ รู้แค่ว่า เกมนี้ถ้าเริ่มแล้วจะไม่มีใครลุกออกจากวงได้